วันนี้ พาเราท่านทั้งหลายได้ มาเยี่ยมชม บูชาสักการะณสถานที่ บรรลุธรรม ของอัครสาวก ผู้มีนามว่า พระสารีบุตรเถระ ผู้ได้รับการยกย่องจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเลิศในเรื่องของปัญญา นั่นก็คือถ้ำสุขรคาตาบนยอดเขาคิชกูฏภายในนครเมืองราชคฤห์ เมืองราชคฤห์ ซึ่งในอดีตเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ หนึ่งใน16แคว้นใหญ่ สถานที่แห่งนี้ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จ ขึ้นมาประทับบนยอดเขาคิชกูฏ นั่นอัครสาวก คือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะก็จะติดตามมา ท่านได้บรรลุธรรมณสถานที่แห่งนี้ ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมโปรดหลานของท่านชื่อว่าทีฆนขะปริพาชกด้วยพระสูตร ที่มีชื่อว่าเวทนาปริคหสูตร ซึ่งในขณะนั้นพระสารีบุตรได้ถวายงานพัดอยู่เบื้องหลัง ได้สดับได้ฟัง พระธรรมเทศนาในขณะที่องค์พระศาสดาแสดงธรรมโปรดหลานของท่านท่านจบพระธรรมเทศนา ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ณสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นบนยอดเขาคิชกูฏ ไม่เพียงแต่มีพระมูลคันธกุฎีสถานที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยังมีถ้ำถึงสองถ้ำซึ่งเป็นที่ปฏิบัติธรรม เป็นที่พำนักของอัครสาวกซึ่งสถานที่วันนี้ ได้นำพา เราท่านทั้งหลายได้มา บูชาสักการะซึ่งชาวพุทธไทยก็ดีชาวพุทธนานาชาติก็ดีเดินทางมากราบไหว้ก็จะมากราบขอพรโดยเฉพาะ ขอพรในเรื่องของปัญญาทั้งปัญญาทางโลกและก็ปัญญาทางธรรมจึงนำพาเราทั้งหลายได้มา เยี่ยมชมแล้วก็บูชาสักการะณสถานที่แห่งนี้ส่วนภายในจะเป็นอย่างไร เราจะให้เราทั้งหลายได้ดูตอนท้ายคลิป ซึ่งพระสารีบุตรนี้ ท่านเกิดที่ เมืองนารันทาซึ่งตั้งอยู่ห่างจากเมืองราชคฤห์1 โยชน์ในสมัยนั้นปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ20 กิโล ท่านได้บวช ด้วยการฟังธรรม กับพระอัสสชิเถระหนึ่งในปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า จนได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นโสดาบัน แล้วกราบขอบวช กับพระผู้มีพระภาคเจ้าณวัดพระเวฬุวัน ภายหลังจากบวชได้ 15 วันท่านได้บรรลุเป็น พระอรหันต์ณสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายเราได้เดินทางมาก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายที่ได้รับชมจงยังจิตยังใจ ให้เกิดศรัทธาณสถานที่เหล่านี้เป็นสถานที่รำลึกนึกถึงบุคคลสำคัญ หรือว่าพระอสีติสาวกผู้เผยแผ่ผู้ตั้งมั่นพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งชาวพุทธ นานาชาติตลอดถึงชาวพุทธไทย ครั้นเดินทางมากราบไหว้จาริกธรรมบำเพ็ญบุญบูชาคุณพระรัตนตรัยณดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ว่างเว้นณสถานที่แห่งนี้แม้ว่าบนยอดเขาคิชกูฏก็ดีเมืองราชคฤห์ก็ดีจะไม่จัดเป็นหนึ่งในสี่สังเวชนียสถาน แต่ชาวพุทธส่วนใหญ่ก็เดินทางมากราบมาสักการะก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่งจึงนำพาเราทั้งหลายได้มารู้จัก แล้วก็ ถ่ายทอดให้ทุกท่านผู้รับฟังรับชมได้ เห็น ถึงพลังศรัทธาแม้ในขณะที่กำลังถ่ายทำอยู่เราจะเห็นชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นชาวทิเบตชาวพุทธไทยชาวพุทธต่างชาติต่างก็เดินทางมากราบมาไหว้ก็ขอ นำพาเราทั้งหลายได้เห็นพลังศรัทธาเหล่านี้จากนี้ไปจะพาทุกท่านทั้งหลายได้เข้าไปดูภายในถ้ำสุกรขาตาสุกรขาตาอาจจะแปล โดยความตามศัพท์ตาม เนื้อหาง่ายๆก็คือถ้ำสุกร ขาตาก็คือการเคี้ยวดังนั้นปากถ้ำจะมีลักษณะเหมือนกับปากหมูในขณะที่เคี้ยวกิน เราจึงเรียกถ้ำแห่งนี้ว่าสุกรขาตาคุหังหรือถ้ำสุกรขาตานั่นเอง